ครับสำหรับหน้าที่ 69 นะครับ ก็จะเป็นการทบทวนคำศัพท์ เกี่ยวกับกีฬานะครับ เดี๋ยวครูจะมี คำศัพท์ให้นะครับนักเรียนเอาไปเติมนะครับ ทั้ง 4 คำนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นคำศัพท์นะครับทั้ง 4 คำนะครับ ที่จะเอาไปเติม ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูการออกเสียงกันดีกว่าครับ ว่าทั้ง 4 คำเนี่ยออกเสียงยังไงนะครับ ก็เราจะได้เอาไปเติมให้ถูกต้อง เริ่มจากคำแรกเลย
Volleyball, volleyball.
ต่อไปครับ
Football, football.
ต่อไปครับ
Badminton, badminton, badminton.
และคำสุดท้าย
Basketball, basketball, basketball.
ครับก็ นำคำพวกนี้นะครับไปเติมนะครับให้ตรงกับภาพนะครับ ครับต่อไปนะครับหน้าที่ 71 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูการออกเสียงคำศัพท์ทั้ง 8 คำก่อนนะครับ8 คำด้านล่างนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่คำแรกเลยนะครับ
Volleyball, volleyball, volleyball.
ต่อไป
Skiing, skiing, skiing.
คำที่3ครับ
Football, football, football.
คำที่4ครับ swimming นะครับที่4 swimming คำที่5
Basketball, basketball, basketball.
คำที่6ครับ คำที่6 baseball นะครับ baseball คำที่7
Golf, golf, golf.
และคำสุดท้ายนะครับ
Tennis, tennis, tennis.
นะครับเราออกเสียงครบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะโครงสร้างประโยคกันนิดนึงนะครับ โครงสร้างประโยคจะเป็นการถามเกี่ยวกับ ชอบกีฬา อะไรชอบกีฬานี้หรือเปล่านะครับ เช่น does he หรือ she นะครับน่าจะจำได้นะครับว่าแทนผู้หญิงผู้ชายนะครับ he แทนผู้ชายนะครับ she แทนผู้หญิง Does he like volleyball นะครับคำตอบก็มี2คำตอบนะครับคือ yes กับ no นะครับ ก็อีกคำถามนึงก็คือ what's his or her favorite sport ชอบกีฬาอะไรนั่นเอง มี2คำถามครับ โดยจะมี การถาม he หรือ she กับถาม you ถาม you ให้ตอบ I ใช่ไหมครับ ถาม he หรือ she ก็ตอบ he she นะครับ วิธีการตอบก็ตามนี้นะครับ ตามนี้ยังไงมาดูกันนะครับ มาดูที่เริ่มต้นที่ he หรือ she ก่อนนะครับ he ได้จำได้ครับ he กับ she นะครับ he เนี่ยแทนผู้ชาย เขา หล่อน มาดูที่คำถามถามขึ้นด้วย does he หรือ she like ตามด้วยกีฬา ตามด้วยกีฬานะครับ เวลาตอบเนี่ยจะเอา ประธานซึ่งก็คือ he หรือ she เนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ like อย่าลืมเติม s ด้วยครับ Sorry คำตอบนี่ก็คือมี2คำตอบก็คือมี yes กับ no นะครับ yes he ถาม does ก็ตอบ does ต่อไป no he หรือ she doesn't หรือ does not นะ doesn't นะครับ นี่คือคำถามที่หนึ่งนะครับ ถามว่าชอบกีฬานี้ใช่หรือไม่นะครับ ต่อไปอีกคำถามนึงก็คือถามว่าถามกีฬาที่ชอบโดยตรงนะครับ ประโยคแรกจะเป็นการถาม yes no นะครับ ถาม yes no นะครับ ต่อไปจะเป็นการถามกีฬาที่ชอบนะครับ What's his or her นะ his ก็คือของผู้ชายนะครับ her ก็ผู้หญิงนะครับ Favorite sport คือกีฬานะครับ คำตอบก็คือ he ตอบก็คือเอา ตรงนี้มาเลยครับ เดี๋ยวมา ตรงนี้ต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าใช้อะไร ตรงนี้เหมือนกันครับเอาเลย เป็น his or her นะครับ Favorite sport is ตามด้วยชื่อกีฬา ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับ ไปของเป็นหน้าที่ 75 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง รู้คำศัพท์ก่อนนะครับว่าแต่ละรูปแทนกีฬาอะไรนะครับ ก็ลอง เช็คดูนะครับ อย่างที่สองครับลองดูว่า เขาเนี่ยถามอะไรนะครับเริ่มด้วยคำถามข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เริ่มด้วย Does ใช่ไหมครับ Does ขึ้นได้ does แสดงว่าคำตอบว่าเป็น yes no question ทีนี้เขาถามใครนะครับ เราต้องดู หลัง does นะครับ ว่าเขาถามอะไรเขาถาม he นะครับ he ก็คือ ผู้ชายนะครับ ผู้ชายนะครับแสดงว่าเราต้องตอบ he นะครับ เขาถามว่า Does he like golf นะครับ he ก็คือผู้ชาย เราดูผู้ชายนะว่าเขาชอบกอล์ฟหรือเปล่านะครับ คำตอบมี2คำตอบครับ อย่างที่บอกไปมี yes กับ no นะครับ เรามาดูว่ากีฬาคือกอล์ฟนะครับ กอล์ฟอันนี้ครับเขาชอบรูป หน้าบึ้งแสดงว่าไม่ชอบนะก็เป็น no He does ซึ่งอ่ะหรือ does not นะครับอย่าลืมนะครับตอบ no ต้องมีแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างครับ ถาม does หมดเลยแสดงว่าตอบ yes no นะครับ ทีนี้ความต่างคือเราต้องมาดูว่าถามใครนะครับ แล้วก็ชอบกีฬาอะไร กีฬาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ที่สีฟ้าแล้วกันกีฬาให้ดูสีเขียวสีฟ้านะของทุกข้อนะครับว่าเขาถามอะไรนะครับกีฬาจะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปไปดูนะครับว่ามันคือกีฬาอะไร เปิดไปหน้าครั้งที่แล้วหน้า 71 ก็ได้ ไปสีเขียวก็คือจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่เราต้องดูนะครับ ว่าเขาถามอะไรนะครับ he หรือ she นะครับ ลองดูนะครับ